สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊ตุ่มพามาดูไข่หอยเชอรี่นะคะพี่น้อง โอ้ยเยอะแยะมากมายเลย ดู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 พี่น้อง ดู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  หอยเชอรี่นี่ก็ฉลาดนะ ไข่เอาไว้ที่สูงสูงไข่เอาไว้เหนือน้ำ เยอะเลยพี่น้องเอ้ยดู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  ไข่หอยเชอรี่ค่ะ นี่ไข่แก่แล้วจะสีแก่ นี่ไข่เพิ่งไข่ใหม่ๆจะสีชมพูอ่อนๆ นี่ตัวหอยเชอรี่จะอยู่ตรงนี้นี่นี่ปล่อยไข่แล้วก็จะมานอนอยู่ตรงนี้ นี่คือปล่อยไข่แล้วนะคะหอยเชอรี่ค่ะ ข้าวก็ออกรวงแล้วนะคะหอยเชอรี่ก็น้ำเยอะหอยเชอรี่ก็เริ่มจะไข่แล้ว นี่คือหอยเชอรี่ค่ะ ดูไข่หอยเชอรี่นู่น เยอะแยะเลยนะคะพี่น้อง อืม มีแต่ไข่หอยเชอรี่ทั้งนั้นเลย นี่ค่ะ มาไข่ทิ้งเอาไว้ทั้งนั้นเลยนะคะไข่หอยเชอรี่ค่ะ เอ้แมลงวันก็เยอะนะแมลงวันทำไมมันจับอยู่ที่ใต้ใบข้าว ดูดูแมลงวันจับอยู่ใต้ใต้ใบข้าวพี่น้อง จับอยู่ใต้ใบข้าว นี่ค่ะ จับอยู่ใต้ใบข้าว พาชมหอยเชอรี่นะคะ หอยเชอรี่ก็เกาะอยู่ที่ต้นข้าวค่ะ ให้ดูนี่ค่ะ เกาะที่สูงก็มีพี่น้อง ยังมาเกาะอยู่ตรงนี้อีกต่ำๆก็มีนะคะพี่น้อง ข้าวออกรวงแล้วนะคะรวง ออกรวงงามรวงใหญ่นะคะปีนี้รวงใหญ่รวงงาม ทั้งที่เจอข้าวตอน ข้าวแล้งแล้งแล้วก็มาท่วมจะท่วมแล้วน้ำอ่ะ น้ำล้นคันนาแล้วช่วงนี้ ข้าวสูงท่วมหัวแล้วนะคะพี่น้องข้าวออกรวง นี่ค่ะ ข้าวออกรวงแล้วพาดูหอยเชอรี่นะคะพี่น้อง โอ้ยผีเสื้ออะไรตัวสีดำดำแป๊ดเลย พาชมหอยเชอรี่ค่ะ หอยเชอรี่ออกไข่ ไข่หอยเชอรี่ เยอะแยะเลยพี่น้องเอ้ยดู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 ไข่หอยเชอรี่ ไข่หอยเชอรี่ ข้าวก็เริ่มออกรวงแล้วนะคะ เนี่ยเนี่ยมาดูหอยเชอรี่ค่ะ ไข่หอยเชอรี่พี่น้อง นี่ตัวมันอยู่ด้านนี้ นี่นี่นี่หอยเชอรี่อยู่ด้านนี้พี่น้อง ตัวใหญ่ๆอยู่ด้านนี้ เนี่ย ขอบคุณนะคะทุกท่าน ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุก love ทุกคอมเมนต์ ขอบคุณมากมาย ขอบคุณทุกน้ำใจไมตรีที่มอบให้ค่ะ เฮงๆรวยๆปังๆกันทุกคนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ หอยเชอรี่พี่น้อง